อนนท์ ฉันไม่คิดว่าคุณจะเจออุบัติเหตุร้ายแรงขนาดนั้น
ขอโทษนะครับ คุณพลอยขวัญใช่ไหม
ค่ะ เอ๊ะ นั่นใครกันนะ
ผมคือบุริศ พี่ชายของอนนท์ที่ตายไปแล้ว
พี่ชายของอนนท์งั้นเหรอ อนนท์เคยเล่าว่ามีพี่ชายเป็นเพลย์บอย
ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณ ขอเวลาสักเดี๋ยวได้ไหม
งั้นเหรอคะ ก็ได้ค่ะ
รถของผมอยู่ทางด้านนู้นเชิญครับ
เอ๊ะ เขาจะพาเราไปที่ไหนกันนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนพาหนะก่อนนะครับ
ฮะ เปลี่ยนพาหนะงั้นเหรอ คุณจะพาฉันไปที่ไหนกันคะ
ผมมีบ้านพักตากอากาศบริเวณใกล้ๆนี้เอง เราก็จะได้คุยกันอย่างสะดวกสบายหน่อย ขึ้นมาสิครับ
บ้านพักตากอากาศ แล้วนี่ก็คงเป็นเครื่องบินส่วนตัว จริงสิ อนนท์ไม่เคยเล่าเรื่องบ้านของเขาให้ฟังเลย เป็นบ้านแบบไหนกันนะ เฮ้ย ง่วงจัง หลังจากที่อนนท์ตาย เราก็เสียใจจนนอนไม่หลับ อนนท์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา เขาเป็นคนที่สดใสร่าเริง เป็นที่รักใคร่ของทุกคน แต่บางทีก็เป็นคนขี้กลัว
ฮะ คุณปฏิเสธคำขอแต่งงานของผมเหรอ ทำไมล่ะ
ก็ฉันมองคุณเป็นแค่เพื่อนนี่คะ แล้วเราก็ยังไม่เคยคบกันด้วย
เออ นั่นสินะ ผมเองก็เห็นคุณใจดีกับผม ผมก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าคุณน่ะมีใจให้ผม <laughs> ว้า แล้วที่ผมบอกพี่ชายไปแล้วล่ะ พี่ก็คัดค้านบอกว่าผมมันยังเด็กเกินไป ผมก็เลยโกหกเพื่อให้พี่ยอมรับซะเนี่ย
เอ๊ะ โกหก โกหกอะไรเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอก <laughs>
แล้วเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเราเลย หลังจากนั้นเขาก็คงลืมเรื่องนี้ไปแล้ว หันไปสนใจสาวอื่นๆ ให้ตายสิ เขาไปโกหกอะไรพี่ชายไว้นะ
ถึงแล้วล่ะคุณพลอยขวัญ ลงเถอะ
โอ้โห ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย คุณบุริศคะ ที่นี่มันที่ไหนกันคะ
สวยใช่ไหมครับ ที่นี่ก็คือเกาะส่วนตัวของผม แล้วตรงนั้นก็เป็นบ้านของผม
โห นั่นบ้านของอนนท์กับคุณบุริศงั้นเหรอ สุดยอด นั้นมันบ้านในฝันเลยนะเนี่ย
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ถ้างั้นก็ดีแล้ว เพราะคุณจะได้ไปอยู่ที่นั่น
เอ๊ะ หมายความว่ายังไงกันคะ
คุณต้องแต่งงานกับผม
ฮะ
ตระกูลของผมรักษาประเพณีดั้งเดิมมาตลอด อาจจะเป็นกุศโลบายเพื่อให้มีทายาทสืบทอด ซึ่งมีธรรมเนียมว่าถ้าผู้ชายคนใดในตระกูลไปทำให้ผู้หญิงท้อง แล้วตัวเองก็ตายไป ผู้ชายคนอื่นในตระกูลที่ยังโสด อาจจะเป็นพี่หรือน้องชาย ก็จะต้องรับผิดชอบแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นแทน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันนะคะ
คุณไม่ต้องปิดบังหรอกนะ ผมรู้แล้วว่าคุณท้องกับอนนท์
ฮะ ท้องงั้นเหรอ นี่มันอะไรกันน่ะ
บอกแล้วไง คุณไม่ต้องมาปิดบังผมหรอก ผมรู้มาจากอนนท์แล้วว่าคุณท้อง ก็เลยรบเร้าให้แต่งงาน
เอ๊ะ โกหกแม้แต่พี่ชายที่อนนท์บอกว่าโกหก ก็คือเรื่องนี้เองนะเหรอ
ผมเตือนเขาไปแล้วว่าผู้หญิงแบบเนี้ยหวังจะจ้องสมบัติมากกว่า แต่ว่าหมอนั่นน่ะบอกว่าเขาไม่สนใจ
อะไรกันนะ มันเป็นเรื่องโกหกต่างหากล่ะ ขอร้องล่ะปล่อยฉันไปเถอะ พรุ่งนี้ฉันต้องทำงาน
อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะ ผมยื่นใบลาออกให้คุณไปแล้ว
ฮะ ว่ายังไงนะ
ได้ยินมาว่าการเงินของที่ทำงานของคุณน่ะฝืดเคือง ใกล้ล้มละลายเต็มทีแล้วล่ะ ถึงคุณจะลาออกตอนนี้ก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนหรอก
พอที ฉันไม่แต่งงานด้วยหรอกนะ
พลอยขวัญ ทำไมคุณถึงปฏิเสธผมเล่า ผมต้องรักษาประเพณีของตระกูล แล้วคุณก็ต้องการเงิน สมประโยชน์กันทั้งคู่ไม่ใช่หรือไง
เงินที่ยอมแต่งงานแล้วก็ คุณจะให้เงินฉันหรอคะ
ผมจ่ายแน่ แต่คุณต้องการเท่าไหร่
ก็ ประมาณ50 ล้านบาทมั้งคะ
นี่กะเอารวยเลยใช่ไหม ก็ได้ เดี๋ยวผมเขียนเช็คให้คุณเดี๋ยวนี้เลยแหละ
เหลือเชื่อ ไม่คิดว่าเขาจะยอมจ่ายเงินง่ายขนาดนี้ ไม่นะ นี่เราคิดอะไรกันเนี่ย เราไม่ได้ท้องสักหน่อย ทำแบบนี้ เท่ากับหลอกลวงเขาละสิ
คุณพลอยขวัญ ขอโทษนะที่ทำให้คุณเครียด แต่ว่า ตราบใดที่เรายังไม่แต่งงานกันแล้วก็ ผมไม่มีทางให้คุณไปแน่
ฮะ พูดแบบนี้ ก็เท่ากับ ก็จะกักขังเรางั้นเหรอ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ ถ้าได้เงิน ไม่ว่าเจ้าบ่าวจะเป็นใคร จะเป็นอนนท์หรือว่าจะเป็นคุณ ฉันก็โอเค
รู้แล้วล่ะว่าคุณต้องการเงิน คุณต้องเจอการเอาคืนจากผมแน่ ผมจะพาคุณไปทักทายกับคุณแม่ของผม บอกก่อนเลยนะ คุณแม่ไม่รู้เรื่องนี้ คิดว่าเป็นการแต่งงานธรรมดา ดังนั้นห้ามมีพิรุธเด็ดขาด